เคยฉีดปากกระจับด้วยฟิลเลอร์มาแล้ว อยากแก้ไข ไม่พึงพอใจจะต้องทำอย่างไร ถ้าอยากเปลี่ยนมาเป็นการผ่าตัดนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าฉีดฟิลเลอร์แท้นะครับ คนไข้ก็ควรไปฉีดสลายก่อนนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนนะครับ ก็มาแก้ไขกันนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นการผ่าตัดได้นะครับ และทีนี้ถ้า ฉีดฟิลเลอร์ที่ไม่ใช่แท้นะครับ เป็นฉีดฟิลเลอร์เถื่อนหรือฟิลเลอร์ปลอมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะผ่าตัดได้เลยนะครับ หรือว่าคนไข้ที่เคยฉีดปากกระจับมาแล้ว บอกว่าเป็นฟิลเลอร์แท้แต่ไปฉีดแล้วไม่สลาย อันนั้นอาจจะเป็นฟิลเลอร์ไม่แท้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำปากได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฟิลเลอร์แท้ฉีดสลายรอ 2 สัปดาห์มาผ่าตัดนะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ หลังจากการฉีดสลายนะครับ แนะนำให้ฉีดก่อนผ่าตัดจะได้ทรงที่ใกล้เคียงที่วางแผนมากกว่านะครับ ถ้าไม่ฉีดสลายมาก่อนเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ